เรื่องกลิ่นปากต้องพูดกันตรงๆ พูดเลย
พี่มีกลิ่นปากค่ะ
กลิ่นปากเคลียร์ได้ด้วยพลัง Hypertonic Salt เกลืออนูเล็กช่วยลดกลิ่นปาก Salt Fresh เกลือตัวจริง
ไม่กล้ายิ้มเพราะกลัวเห็นริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยแล้วก็ ใช้ Olay Super Collagen Peptide ช่วยลดเลือน5ริ้วรอยแห่งวัยอย่างเห็นได้ชัด เต็มที่ได้ อารมณ์ไหนคือไม่กลัวเรื่องริ้วรอย
นี่สมอง นี่
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
Happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ย รายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบ จบทุกเรื่องไฟฟ้า MEA e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
ลูกออกนอกบ้านทั้งวัน เจลอาบน้ำเดตตอลหอมสะอาด มั่นใจช่วยปกป้อง 12 ชั่วโมง ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
เกษตรกรสายซิ่ง เตรียมรับผลผลิตแบบข้าวซิ่ง อ้อยซิ่งข้าวโพดซิ่งให้ผลผลิตซิ่งโตไวใครก็ตามไม่ทัน ปุ๋ยตรามาบิน ปุ๋ยแรงพลังมา ปุ๋ยมาพลังล่าง
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
อยากสวยแบบไหนไม่ต้องให้ใครบอก ความงามไม่ต้องตามใคร
ก้าวข้ามทุกข้อจำกัด
แล้วดูแลผิวให้สวยในแบบที่คุณเป็น
เพราะคนที่ดูดีกว่าคุณในวันนี้ คือคุณในวันพรุ่งนี้
ไทรลาจีน่า Age Defying Collagen Serum
เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ
เล่นมือถือปะเนี่ย
เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไปถ่ายรถตัวเอง
เพราะคุณรู้
ผมบอกก่อนนะผมไม่ผิด
ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
ลุยเพื่อครอบครัว คนโอทีลุยเพื่อสังคม คนโอทีเครื่องดื่มโอทีผสมสารสกัดโสมกับ 2รสใหม่ ผสมทอรินวิตามิน B12 และผสมทอรินซิงค์กลิ่นกาแฟโรบัสต้าลุยต่อไปคนโอทีต้องโอทีขวดใหญ่ 10 บาท
วาสลีนกลูตาไฮยา ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 70 เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวดูฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูตาไฮยาสูตรใหม่
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ 5 เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
ผ่านมา ผ่านไป